สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 มีนาคม 2567 โรงเรียนของเรามีการรับสมัครนักเรียนในระดับชั้นม.1 และในระดับชั้นม.4 เอกสารที่ใช้ในการสมัครนะคะ 1. เอกสารรับรองการศึกษาหรือปพ.7 2. สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน บิดามารดา ผู้ปกครอง 3. สำเนาสูติบัตร แต่อย่าลืมนะคะ ทั้งหมดก็ต้องนำเอกสารตัวจริงมาใช้ในการตรวจสอบ โรงเรียนของเรานะคะมีการจัดการศึกษาโดยเน้นคุณภาพของผู้เรียนเป็นหลัก และตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้นักเรียนทุกคนเรียนดีและมีความสุข เพราะโรงเรียนของเราเชื่อว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ มาเป็นลูกๆสายน้ำผึ้งด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรลุงมาทอง ชื่อเล่นชื่อน้องใบหม่อนค่ะ วันนี้หนูมาสมัครโรงเรียนสายน้ำผึ้ง หนูมาจากโรงเรียนวัดท่าทองเรือนเขียวสะอาดค่ะ ที่หนูมาสมัครก็เพราะว่าโรงเรียนดี การเดินทางสะดวก มีสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ แล้วก็สนามใหญ่มาก โรงเรียนก็ใหญ่มากด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนัชชาทองดีนะคะ มาสมัครม.4 ที่สายน้ำผึ้งค่ะ มาต่อเพราะว่ามันใกล้บ้านเดินทางสะดวก เดินมาก็ได้ค่ะ และอย่างสนามบาสก็ใหญ่ค่ะ ชอบ แล้วก็ร่มรื่นดีค่ะ ต้นไม้เยอะ มันสงบตาดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คุณแม่ผกามาศนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องณัฐมนค่ะ ที่พาน้องมาสมัครเรียนม.1 ที่นี่นะคะ 1. คุณแม่มีความเชื่อมั่นในโรงเรียน เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาคุณธรรม และจริยธรรมที่โรงเรียนให้กับทางผู้เด็กนักเรียนที่ออกไปอะค่ะ แล้วน้องก็อยากจะมาเรียนที่นี่ เพราะหนึ่งน้องเรียนที่นี่แล้วมีความสุข สภาพแวดล้อมดี เพื่อนน่ารักนะคะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสายน้ำผึ้งนะคะ มาสมัครเรียนกันเยอะๆเลยนะคะ คุณครูน่ารักทุกคนค่ะ